วิธีการลงทะเบียนเพื่อรับเงินชดเชยจากโรค ไวรัสโควิดนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์หาเว็บที่ ชื่อว่า เราไม่ทิ้งกันนะครับ ก็เข้าไป อ่านรายละเอียดก็ ตอนรายละเอียดก็จะมีขั้นตอน ตามกฎหมาย คือต้องให้กรอก ข้อความอันเป็นจริงนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเท็จแล้ว รัฐบาลเขาสามารถที่จะ ถอดถอนเงินคุณและดำเนินคดีได้นะครับ ข้อความที่อยู่ในช่อง สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็น ตัวอักษรนะครับ ภาษาอังกฤษ ปนกับเลขอาราบิกนะครับ ก็พิมพ์ ตามนั้นเลยนะครับ ส่วนขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะมี ที่อยู่ปัจจุบันของเรานะครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ หมายเลขบัตรประชาชน Laser ID ด้านหลังบัตรประชาชนแล้วนะครับ แล้วก็ หมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ อีเมล และ หมายเลขบัญชีธนาคารนะครับ